สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแบบแนวใหม่ๆบ้างนะคะ วันนี้ขวัญก็จะมาพูดถึงแบรนด์ที่ขวัญอินมาแบบเงียบๆ จริงๆก็ไม่รู้ว่าเงียบหรือเปล่านะ มันนานมากๆแล้วนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Chanel นั่นเองนะคะ ซึ่ง Chanel เนี่ยขวัญก็จะชอบในเรื่องของความ Luxury ของเขานะคะ อย่างพวกงานเมคอัพงานอะไรต่างๆ พวกนี้เหมือนเขาแบบพิถีพิถันทั้ง packaging แล้วก็คุณภาพของเมคอัพนะคะเวลาเราพกไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบมันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งของ Chanel ที่ขวัญเองก็เป็นแฟนคลับมานานมากแล้วนะคะ นั่นก็คือไลน์สกินแคร์ของ Chanel นั่นเองเนาะตัวที่ขวัญจะชอบใช้แล้วก็ใช้มาตลอดหลายปีเลยนะ ก็จะมีพวก cleanser ทั้งหลายนะคะ cleansing water cleansing oil อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวบำรุงก็จะมีเคยใช้พวกกลุ่มพวก Hydra อะไรพวกนี้มาบ้างนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงไลน์ไลน์หนึ่งของ Skincare Chanel ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นไลน์ที่แบบสุดยอดของความ Luxury แล้วก็พรีเมียมสุดๆเลยนะคะ ไปแบบว่าเสาะหาวัตถุดิบสารสกัดนะคะ มาจากทั่วโลกเลยนะคะ จนค้นพบเป็นแบบว่าสารสกัดตัวนี้นะคะ ในไลน์ที่มีชื่อว่า Sublimage ค่ะและในไลน์ Sublimage นะคะ ก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งออกมาเลยนะคะ นั่นก็คือ Chanel Sublimage La Lumière นะคะ ซึ่งตระกูลนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสเป็นหลักเลย ช่วยปรับ texture ผิวเนี่ยให้เรียบเนียนนะคะ ลดจุดด่างดำความหมองคล้ำนะคะ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วยการใส่สารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นเข้ามาในสูตรด้วยค่ะก็นี่นะคะขวัญก็ได้ list นะคะ ห้า เหตุผลที่เราควรจะลองสกินแคร์ Sublimage La Lumiére ตัวนี้จาก Chanel นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันว่า ห้า เหตุผลเนี่ย ห้า ข้อเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะ Sublimage นะคะ The Ultimate Luxury นะคะสกินแคร์เนี้ยมันมีต้นกำเนิดมาจากความแบบใส่ใจจินตนาการนะคะ แล้วการสำรวจค้นหาวัตถุดิบที่ดีๆเนี่ยมาเป็นไลน์ Sublimage เนี่ยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขายดีมาตลอดเลย เนื่องจากว่า หนึ่ง คือ Luxury มากๆนะคะ ก็คือมีความแบบสวยงามของทางด้าน packaging กลิ่นสัมผัสต่างๆที่เราทานะคะทำให้รู้สึกว่าแบบรู้สึกดีด้วยอีกทั้งเรายังได้ประโยชน์จากสารสกัดที่เขาแบบไปสำรวจหามาจากทั่วโลกนะคะ อยู่ในไลน์ Sublimage นี้เลยค่ะ ข้อสองนะคะ Chanel ก็ได้ใช้ส่วนผสมอันล้ำค่านะคะ Vanilla Planifolia นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ได้ฉายาว่าเป็นอัญมณีสีเขียวจากเกาะมาดากัสการ์เลยนะคะ คือพืชชนิดนี้จะโตที่หมู่เกาะมาดากัสการ์ อุดมไปด้วย antioxidant แบบจากทุกส่วนของพืชชนิดนี้เลยนะคะ คือพอมันโตเนี่ยเขาก็จะให้แบบว่าเกษตรกรที่นู่นเลยนะคะ เก็บเกี่ยวด้วยมือเท่านั้นนะคะ แล้วเขาก็จะเลือกเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยที่เหมาะสมเท่านั้น อย่างเช่นในเดือนเดือนนี้เราเก็บเกี่ยวได้แค่เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการแบบผสมพันธุ์ดอกไม้ของพืชชนิดนี้นะคะ แล้วก็เขาอะได้ทำการศึกษาลงลึกไปถึงแบบโมเลกุล ของแต่ละส่วนของพืชชนิดนี้นะคะ โดยใช้แบบว่าหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นแลบของทาง Chanel เองเลยนะคะ เพื่อศึกษาดูว่าในแต่ละส่วนของพืชอันนี้มันมีความสามารถด้านใดบ้าง แล้วค้นพบว่าทุกๆส่วนของพืชชนิดนี้นะคะ สามารถนำมาสกัดและนำมาใส่ในสกินแคร์ได้แทบทุกส่วนเลย มีประโยชน์แบบแตกต่างกันออกไปเลยนะคะ โดยทางทีมนักวิทยาศาสตร์ของ Chanel นะคะ เขาก็ได้ใช้วิธีสกัดนะคะ เป็น polyfractioning of active ingredients นะคะ คัดเลือกเฉพาะโมเลกุลที่ดีที่สุดจากพืชชนิดนะคะ มาใส่ในสกินแคร์เนาะ ก็จะได้เป็นสารที่ช่วย antioxidant ได้อย่างดีมาก ช่วยเรื่องริ้วรอย ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็กระตุ้นการเกิดเซลล์ผิวใหม่ได้ด้วยค่ะ ซึ่งทางนักวิทยาศาสตร์ของ Chanel นะคะ ก็ได้ศึกษาพืชชนิดนี้มาตั้งแต่ปี สองพันหก เลยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ เขายังมีพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่เติบโตได้บนเทือกเขาแอลป์นะคะ เขาก็ไปแบบสรรหามาจนได้นะคะ นั่นคือดอกโซลิดาโกนั่นเอง ซึ่งดอกตัวนี้มันก็เป็น antioxidant เหมือนกัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเกิดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ซ่อมแซมผิวได้ด้วยลดการอักเสบลดการระคายเคืองนะคะ ข้อที่สามนะคะ ทาง Chanel เนี่ยมี Open Sky Lab เป็นของตัวเองนะคะ ดอก Solidago เนี่ยมันขึ้นบนเทือกเขาแอลป์ใช่ไหมทาง Chanel ก็ลงทุนไปเปิด Open Sky Lab ที่นู่นเลยนะคะ คือเป็น lab กลางแจ้งเนาะเพื่อศึกษาดอกไม้หรือพืชชนิดนี้อย่างใกล้ชิดในแบบว่า environment ที่เหมาะสมนะคะข้อที่สี่นะคะ อย่างที่ขวัญบอกไปว่าเขาใช้ทีมนักวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าสกัดเอาส่วนผสมเนี้ยมาได้แบบว่าเข้มข้นมากๆนะคะ นั่นก็คือการใช้เทคโนโลยี polyfractioning of active ingredients นั่นเองนะคะ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะใช้ lab ซึ่งเป็น lab ที่ทาง Chanel เอาไว้สกัดหัวน้ำหอมค่ะทุกคน ในการแบบคัดแยกส่วนผสมแล้วเลือกเอาโมเลกุลที่แบบดีที่สุดของพืชชนิดนี้นะคะ แล้วก็ทำการสกัดให้ได้เข้มข้นที่สุดมาบรรจุไว้ใน Sublimage La Lumière ตัวนี้ค่ะ ข้อ ห้า นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คือสกินแคร์ตัวเนี้ยเป็น combination ระหว่างวิทยาศาสตร์แล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือทาง Chanel เนี่ยได้คัดเลือกเอานักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากๆเฉพาะด้านมาเลย มาศึกษาค้นคว้าเจ้าพืชที่เขานำมาใช้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูความคิดเห็นของขวัญนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้เจ้าสกินแคร์เนี้ยมาเดือนนึงได้แล้วนะคะ ก็ส่วนตัวขวัญนะชอบเจ้า L'Essence Lumière มากที่สุดเลยนะคะ ที่เป็นขวดเซรั่มนะคะ ซึ่งเจ้า L'Essence Lumière เนี่ยเป็นตัวที่ขายดีมากๆของทางแบรนด์เลยนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เลยคิดค้นนะคะส่งตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือ La Crème Lumière นะคะ แล้วก็ La Lotion Lumière Exfoliant นะคะสองตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็นโลชั่นสำหรับทานะคะ เพื่อผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ จะใช้กับสำลีเป็นโทนเนอร์ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำตบก็ได้ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อครีมเอาไว้ทาหลังสุดค่ะ แล้วก็เหตุผลนะคะที่ขวัญชอบเจ้า L'Essence Lumière มากเนี่ย เพราะว่าใช้ง่าย เป็นเนื้อเซรั่มบางเบามาก เนื้อเนียนทาง่ายนะคะ ช่วยทำให้สีผิวเนี่ยดูสม่ำเสมอขึ้น คือช่วยลดริ้วรอย ปรับสีผิวอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างทำให้หน้าเราดูอะ bright ขึ้นดูสดใสมากขึ้นนะคะแล้วอย่างคนหน้ามันแบบขวัญนะคือเอามาใช้ได้เลยนะคะ มันเนื้อไม่ได้หนักจนเกินไป เอามาใส่ใน routine ได้สบายมาก ไม่ได้แบบว่าไปขัดขวางการทำงานของสกินแคร์อื่นๆนะคะแต่สำหรับใครที่แพ้แอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมนะคะ แนะนำว่าให้ test ก่อนนะคะ ส่วนเจ้าครีมพี่ใหญ่นะคะ เนื้อนุ่มเนียนน่ารักมากนะคะ ส่วนตัวขวัญนะจะใช้แค่นิดเดียวตอนกลางคืนนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมเนาะแล้วขวัญเป็นคนหน้ามัน ก็จะปาดเข้ามานิดนึงแล้วก็แต้มแบบ ห้า จุดบริเวณหน้านะคะ ตรงไหนหน้าแห้งก็อาจจะเน้นตรงนั้นนิดนึงได้เลยนะคะ ก็สำหรับขวัญนะคะก็คือใช้มาต่อเนื่องเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบบว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้นแบบองค์รวมเนาะแล้วก็ขวัญคิดว่าคนที่มีปัญหาริ้วรอยแบบแรกเริ่มแบบขวัญนะหรือว่ายังไม่มีก็ตามนะคะ ในช่วงอายุแบบเกือบๆจะสามสิบอะก็สามารถใช้ได้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าการป้องกันอะย่อมดีกว่าการแก้เนาะคือถ้ามีริ้วรอยไปแล้วเนี่ยมันก็จะแก้ยากใช่ปะตัวนี้มันก็จะเหมือนยังใช้ง่ายอยู่ เพราะว่ายังช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสช่วยของริ้วรอยได้บ้างแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเนาะเพราะว่าเราเจออนุมูลอิสระแบบทุกๆวันอยู่แล้วในการใช้ชีวิตนะคะ ใช้ลายนี้ไปได้เลยนะคะ ก็ได้ทั้งแบบ สาม เรื่องเลยคือกระจ่างใสผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ริ้วรอยนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะสกินแคร์นี่ก็ถือว่าแบบราคาสูงมากสำหรับขวัญนะคะ แต่ว่าขวัญมองว่ามันคือ value ของแบรนด์นะคะ ก็คือเขาแบบมี story packaging ดีแล้วได้รับความรู้สึกดีๆ จากการใช้สกินแคร์นี้สำหรับขวัญก็ถือว่าแบบโอเคมากๆแล้วนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้แพ้ด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าจะแพ้นะคะ แต่ไม่มีตัวไหนที่ใช้แล้วแบบเป็นสิวหรือแพ้เลยนะคะ ใครที่สนใจหรือเป็นสาวกของ Chanel นะคะ ก็ต้องไม่พลาดลายนี้เลยนะคะ เพราะเป็นลายที่แบบพรีเมียมสุดๆนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายกลิ่นหอมสัมผัสดีมากแบบรู้เลยว่ากว่าที่เขาจะคิดเป็นเนื้อแบบนี้ออกมาได้อะน่าจะแบบว่าทดลองกันหลายรอบมากๆนะคะ ใครสนใจก็ไปซื้อได้ทางออนไลน์ก็มีนะคะ Central ออนไลน์สำหรับใครที่ตอนนี้ที่แบบว่าไปห้างไม่ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขวัญก็มาแนะนำสกินแคร์แบรนด์ Chanel นี่ก็เป็นครั้งแรกของขวัญเลยเนาะที่ทำ review สกินแคร์ของ Chanel นะคะทั้งๆที่ก็แบบอย่างที่บอกคือขวัญใช้มาเยอะใช่ปะแต่ยังไม่เคยทำคลิปเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ